ครับสำหรับการเริ่มเลยก็คือว่าเราก็ต้อง นำนกเนี่ยไปวางไว้ตรงจุดที่เราอยากจะให้อยู่ซะก่อนนะครับ คือวางไว้ตรงนี้แหละ นะครับ พื้นอาจจะเป็นพื้น แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นพื้นที่มีอะไรรองหน่อยก็ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้เขาไม่ค่อยเชื่องนะครับเขาโตแล้วนะครับเขา ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เอาขี้ใส่ห้องซะแล้วไม่เป็นไรครับ เอามามุดกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่ะนะครับแล้วทุกคนก็ยินเสียงป่วนๆกันนะครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้ฮะเนี่ยครับสังเกตดูที่ช้อนนะครับ นกจะมีอาการติดช้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องใช้ตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขานะครับโดยการที่ว่าโอเคเรามีอาหารให้เขาแล้วเมื่อเขามาถึง นะครับ เราก็ต้องโอเคให้เขากินนะครับ เดี๋ยวมาเร็ว นะครับอันนี้ก็นะครับแต่ละตัวก็นะฮะดูฮะดู การกินของเขาเขาจะกินแบบกระหน่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นคือทางที่ดีนะครับคือการนำมาฝึกทีละหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะเก็บตัวที่เหลือก่อนนะผมจะเก็บไปสองเหลือไปหนึ่ง เหลือแต่เจ้าตัวสีฟ้านี่นะฮะ คราวนี้ผมมีอาหารแล้วคราวนี้ผมให้เขาไปตรงนู้นผมให้เขาไปตรงนู้นโอเคมา เฮ้ยโอเคนะครับนี่คือการที่ว่าโอเคเขาจำได้ว่านี่คืออาหารเข้ามาแล้วเขาได้กินเขาหิว นะครับหลายๆคนชอบว่านี่มันคือการทารุณกรรมนกนะมันเป็นการไม่ดีนะให้นกอดให้นกหิวนะครับ ถ้าคุณอยากได้นกที่มันเป็นตัวของตัวเองโดยที่มันไม่สนใจคุณเลยคุณก็เลี้ยงให้มันดีไปเลยครับเพราะว่า มันจะติดคุณแค่ในระดับหนึ่งนะแต่ในเรื่องของนกพวกนี้เขามีสมาธิกันค่อนข้างสั้นนะครับอ่ะมานี่หนูมาโอเคเห็นไหมฮะ นี่ฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ เราให้เขาขึ้น นะครับเราให้เขาขึ้นเขาขึ้นไหม นะฮะก็ประมาณนี้ฮะคือเขาก็สามารถยืนบนมือเราได้ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคือ เราก็ต้องที่จะเมื่อเขาทำได้นะครับเราก็ต้องควรที่จะให้รางวัลเขาด้วยนะครับด้วยการโอเคนะครับ หนึ่งช้อนนะครับคราวนี้เรามาลองดูใหม่ฮะ โดยการให้เขาไปตรงนู้นนะครับให้เขาไปตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ปั๊ม มานี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ต้องขอโทษนะครับถ้าภาพมันรุนแรงไปสักนิดหนึ่งนะครับมานี่ลูกมานี่เนาะ นะครับ นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้ยมือผมก็บังเนาะ อ่ะตรงนี้ บังไหม นี่คือการ นี่กินอย่างนี้เลยกินอย่างนี้เลยนะครับคือกินอย่างนี้เลยนะครับ นะนกเขาจะชอบอย่างนี้นะครับนี่คือการเทสนะครับที่การฝึกเริ่มแรกว่าเอ๊ะนกเขาจะสนใจไหมแล้วคราวนี้ ถามว่าทำยังไงได้ เขาเริ่มสนใจอะไรที่มันเคลื่อนไหวอย่างเช่นมือผมเขาจำได้ว่าเขาจับเขาขึ้นมือผมเขาจะได้กินเขาจะอะไรเงี้ยคราวนี้มาตรงนี้ตัวเล็กมาลูกมา ขึ้นมา โอเคเห็นไหมฮะ เมื่อเขาทำได้เขาโอเคเราก็ควรที่จะนะครับแต่ต้องระวังเขาตกนะ <laughs> เขาตัวเล็กอ่ะผมระแวง กลัวเขาตกด้วย นะครับเมื่อเขาทำได้เขาเอานะครับมาลูกขึ้นมาใหม่โอเคนะครับ ไซส์นี้มันเป็นไซส์ที่ใกล้จะบินแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วเขาก็ใกล้จะบินแล้วแหละ นะครับ ก็เลยว่า นะครับ ถ้าใครจำคลิปก่อนได้ก็จะไอ้นี่แหละครับที่มันกินยากๆนะครับแต่ตอนนี้เขากินได้แล้วเขากินโอเคแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะคือทำไงก็ได้ให้เขาจำว่าโอเคเขาทำอย่างนี้แล้วเขาได้กินนะเขาอะไรได้พอมันมี ในเรื่องของเวลาหรือว่าคือเขาจะจำภาพเราในแง่บวกครับว่า ถ้าหากว่าโอเคเขามาแล้วเขาได้กินนะเขาไม่เจ็บนะเขาไม่ได้ อะไรเขาไม่ได้แบบว่าต้องโดนแกล้งอะไรนะอย่างเงี้ยครับ เขาจะอยากมาหาเรามากนะฮะ ก็เหมือนกับคุณให้อาหารนกในกรงที่มันคุณให้อาหารนกแบบที่มันมีกรงกั้นนะครับ มันก็จะมาหาคุณทุกครั้งครับแต่คุณก็จะไม่สนิทใจว่ามันจะเชื่องกับเราจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าถ้าเขาไปตรงนู้นแล้วเขาจะมาไหม เดี๋ยวผมจะเอาไปลองวางไว้ตรงนู้นนะ เอาไปลูก มาเลยมานี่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 มา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมานี่เฮ้ยหนู หนู มานี่มาเห็นไหมฮะเอาขอโทษที มาเห็นไหมฮะ เหมือนกันครับหงส์หยกเป็นนกที่มีความจำดีเป็นเลิศนะครับในช่วงวัยเด็กเพราะฉะนั้นคือ ถ้าใครอยากจะฝึกเนี่ยอายุไม่เกิน3เดือนเนี่ยผมว่าทำได้นะถ้าเป็นลูกป้อนแต่ถ้าหลัง3เดือนไปแล้วเนี่ยความเป็นตัวเองเขาจะสูงมากนะครับเขาจะสูงมากสูงจนที่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในความคิดเขาเลยแหละถ้าปล่อยให้เขากินเองปล่อยให้เขาใช้ชีวิตเองหากินเองได้อย่างเงี้ยฮะเขาออกมาข้างนอกปุ๊บเขาเตรียม ฮัลโหลกู๊ดบายทันทีนะครับ นะฮะอ่ะมานี่ลูก มานี่มา นี่มามาเร็ว นะครับ มานี่ คราวนี้เรามาลองดูว่า อย่างเนี้ยเราเรียกมาได้แล้ว แต่เขายังเด็กเขายังบินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมาสอนอะไรให้เขาตอนเด็กๆนะครับว่าอย่างเช่นการขึ้นบนมือนะครับการให้รู้จักว่าเออโอเคนะ เราทำอย่างนี้เราจะถูกต้องนะอย่างเงี้ยฮะ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้และคนที่ไม่คิดว่านกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยจะสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ คือผมต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าฮอลแลนด์เนี่ยมันไม่เหมือนกับอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยมันมีความเชื่องในระดับหนึ่งเกือบถึง violet กับ forpus นะครับถ้าเป็นอังกฤษนะแต่ถ้าเป็นฮอลแลนด์หรือเยอรมันเนี่ย นะครับเยอรมันพวกสีล้วนอ่ะคือผมจะบอกว่าเขามีความจำที่ค่อนข้างจำกัดนะฮะเมื่อโตขึ้นแล้วถ้าคุณปล่อยให้เขากินเองได้เขา movement ไปหาอะไรที่มันสามารถประทังชีวิตเขาได้คุณจะออกจากชีวิตเขาโดยปริยายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือหงส์หยกเหมาะกับคนประเภทไหน ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าอยู่ในห้องนะครับเลี้ยงในห้องอยากได้เพื่อนนะครับก็พยายามที่จะ หาอะไรมาเล่นกับเขาแค่นั้นเองนะครับเหมาะกับคนที่อยากเลี้ยงนกเลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงเพื่อนคู่ใจแต่ว่าไม่อยากได้อะไรที่มันส่งเสียงดังมากนะครับแต่ถามว่าตอนนี้มันดังไหมตอนที่มันร้องขอ เนี่ย มันก็ดังนะมันก็ดังแต่ว่ามันก็ระดับหนึ่งอะฮะมันก็ไม่ถึงกับมากนะครับ นี่ฮะคือพื้นฐานหรือว่าเบสิกก่อนที่เราจะไปฝึกเรียกบินอิสระนะครับเราควรที่จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนทำให้นกนะครับรู้ว่าโอเคมาแล้วได้นะมาแล้วได้กินนะมาแล้ว รู้สึกปลอดภัยรู้สึกโอเคนะไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่ามาแล้วมันต้องไปโดนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าต้องทำนั่นทำนี่นะครับ เพราะงั้นคือผมเองก็ ค่อนข้างที่จะ fix กับอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะภาพอาจจะมืดสักนิดนึงนะ ผมก็เลือกมุมกล้องไม่ค่อยเก่งด้วย ได้ยัง มันก็มืดเหมือนเดิมป่าวะ นะครับ เพราะฉะนั้นคือการที่จะทำอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องอาศัยว่าใจเย็นๆสักนิดนะครับ นะฮะอย่างเนี้ยนะครับ อย่างเจ้าตัวฟ้าตัวเนี้ยนะครับที่บ้านก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็ต้องย้ายบ้านแล้วนะครับพอดีมีเจ้าของใหม่มารับดูแลน้องต่อจากผมนะครับเชื่องๆแบบนี้นะฮะเอาไปป้อนเล่นกันสบาย นะครับสาวๆหนุ่มๆคนไหนอยู่หอพักอยากมีเพื่อนเล่น นะครับอยากเอาบินเล่นกันในห้องนะครับ ไม่ต้องการหมาแมวที่มันส่งเสียงดังกินอาหารก็เยอะนะครับอันนี้เขากินแค่มิลเลต กินน้ำอยู่ในพื้นที่ในกรงไม่ได้อะไรมากแค่มีของเล่นนี่เขาผ่อนคลายตัวเองก็ ประมาณนี้ครับ นะฮะก่อนที่จะไปถึงนกบินอิสระได้ก็ต้องผ่านตรงนี้เหมือนกัน นะครับสำหรับการฝึกการเรียกบินนะครับเห็นไหมฮะแป๊บเดียวอิ่ม แป๊บเดียวเองอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วเราทำอะไรเขาได้บ้างเวลาเขาอิ่มแล้วปุ๊บเห็นไหมฮะพอเขาอิ่มแล้วปุ๊บเขาจะมีอาการว่า เราหมดประโยชน์กับเขาแล้ว <laughs> เราหมดประโยชน์กับเขาแล้วเขาก็จะเอาละหาที่ไปหาที่เล่นหาที่อะไรของเขาก็ว่าไปแหละฮะ นะครับโอเคนะครับฝากถึงนะคนที่อยากจะทำนกบินอิสระนะครับก็ต้องเริ่มจากขั้นตอนที่มันเป็นอะไรที่มันเรียกว่า basic จากตรงนี้ไปก่อนนะครับ basic มันคือ basic of the basic มากก็คือทำให้นกเนี่ยเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยคือส่วนหนึ่งของเขานะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปเป็นแบบเจ้าชีวิตเขาได้เลยเพราะบางทีครับนกมันเป็นสัตว์ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันเยอะครับว่า มันต้อง จะว่าไงดีวะ นะ จริงๆแล้วมันก็น่ารักนะแต่บางทีมันก็น่ากระโดดถีบมากเลยเพราะว่า มันทะเลเนี่ยมันเอาแค่ตอนมันอยู่กับเราแค่ตอนหิวอะตอนมันไม่หิวมันไม่ง้อเลย นะฮะโอเคถ้าเป็นพวกอย่างเช่น lovebird sun conure นะครับหรืออาจจะเป็น green cheek Hahn's macaw Jardin นะครับ cockatiel นะครับบอกเลยว่าความเชื่องมีมากกว่านี้แน่นอนแล้วความขี้อ้อนจะมีมากกว่านี้ที่ผมหยิบยกหงส์หยกฮอลแลนด์มาให้เป็นตัวอย่างในคลิปก็คือว่า มันเป็นนกที่เราต้องใช้ความพยายามสูงนะฮะ แต่ถ้าพวกเราไปเจออย่างเช่น sun conure ง่ายๆเลยนะครับชิวๆ cockatiel นี่ชิวๆนะครับ green cheek lovebird โอ้โห forpus เงี้ยโอ้โหแบบอันนั้นแบบ ยอดมากนะครับความเชื่องเขาจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้เขาก็เชื่องนะแต่ก็ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราหมดประโยชน์เดี๋ยวมันก็ say hello bye bye <laughs> นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการ control ของเจ้าของว่าจะ control นกได้มากได้มากแค่ไหนนะครับให้ทำให้เขาเชื่อฟังเราได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะทำนกบินอิสระนะครับก็ต้องเริ่มจาก basic ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นการ เรียกบินแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เขียวนะครับไอ้เขียวเพราะว่าเขียวไม่ได้ย้ายบ้านเขียวอยู่กับผมนะครับ โอเคครับวันนี้ลาเพื่อนๆนะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ ผมกับน้องหงหยกฮอลแลนด์ไปก่อนสวัสดีครับ